รู้สึกยังไงบ้างคะ ได้เงินรางวัลห้าพันวันนี้
ดีใจ
เราเราเป็นหมอผสมใช่ไหมคะเป็นหมออ๋อเป็นเป็นคนที่ผสมวัวตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ดีใจ ครับ ครับครับตรงนี้
พาพาไปดูวัวตัวนั้นหน่อยค่ะ ที่ได้รางวัล พาไปดูหน่อยค่ะ
อ่า
ทางไหนคะเดินนำไปเลยค่ะ เดินนำไปเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ
ครับ
ลูกดวงตะวันที่ได้รางวัลนะคะ ซึ่งเจ้าของฟาร์มก็ให้รางวัลวัวสามพันแล้วก็ให้หมอผสมห้าพัน
ครับ
ซึ่งคุณพ่อเนาะเป็นหมอผสมไหนคะ
นี่นู่น
อ่า เดินไปเลยค่ะ
กลับไปบ้าน
พ่ออยู่ที่ไหนคะ
ร้อน บ้านยังไม่ไกลกันเนี่ย
อ๋อ
แล้วเอ่อสักสามสี่กิโล แล้วก็
ค่ะ
พวกมาตุมาก็เลย ดึงอะมาอีกก็เลย
เออ
ลงไปนอนเปล
ดีใจใหญ่เลยอ่ะ เมื่อกี้หนูจับภาพไม่ทันเลย
ครับ
อ๋อนี่ไง นี่นี่คือน้องที่ได้รางวัลเมื่อกี้นะคะ
ครับครับ
ชื่อน้องอะไรคะ
หนูเล็ก
อะไรนะ
หนูเล็ก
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 โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สองเดือนครึ่งค่ะ สองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่งนะคะ
อันนี้วัวมันไม่ไม่ไม่ได้กินนมแม่ มันก็จะดูไม่ค่อยเต็มที่
อืมทำทำไมไม่ได้กินอะคะ
ไม่ อ่าไปกินนมสดไอ้นมซื้อให้
แม่เขาไม่ให้กินเหรอคะ หรือว่า
แม่ไม่สบายไม่มีนม
แม่ไม่สบาย
อ๋อ
กินนมชง
โอ้โห สวยมากเลยอะ จุงจุงไปตรงนั้นได้ไหม
ไอ้ไอ้หยิบหยิบหยิบเก้าอี้ดึงก็ดึงเก้าอี้เรียงให้ให้
อ๋อ เดินหน่อยลูก
มาจึงน้องไป
โชว์ความงามหน่อยเร็ว
ไม่ได้ไม่
โอ้โห สีดีมากเลยนะคะกระทู้ขาก็ดีนะคะ เปิดราคาไหม่เอ่ยตัวเนี้ย
ยังไม่เปิด
<laughs> แต่ไม่บอก
วัวมันยังไม่
คนจูงชื่ออะไรเอ่ย คนจูงชื่ออะไร
จ๋าค่ะ
อะ
จ๋า
น้องจ้า หนูอะคะ
เจนค่ะ
น้องเจน ดีใจไหม ได้รางวัลเออ
ขายไหมถามดูดิอยู่ขายไหมครับ
หนูถามแล้วน้องบอกว่ายัง ซื้อเท่าไหร่ดีคะ
ไม่รู้นะต้องคนคนขายตั้ง มีคนอยากซื้ออยู่
หนูหนูอยากได้เท่าไหร่ ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าจะปล่อยห้าหมื่นขึ้น
มันไม่ใช่หรอกหนูหนูต้องตั้งแพงกว่านั้น ให้ห้าหมื่นเลยไหม
ไม่ได้แล้ว
จ่ายตอนนี้เลย
จ่ายตอนนี้เลยแต่ห้ามือจ่ายตอนเนี้ย
แถมแถมอีกห้าพัน
อ่า
เออ
น้องก็ยังไม่รู้อะน้องยังไม่รู้
ไม่เขาไม่เคยเลี้ยง
เป็นลูกวัวกำพร้าเลี้ยงนมนะโอ้ไม่ธรรมดา
ค่ะ
เขาไม่เคยเลี้ยง
แต่สีเขาสวย
เจ๊งถือว่าหกหมื่นน้องเขาเอาหาหมื่นไหนหกหมื่นเลย
โอ้ขอโทษค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ